สวัสดีครับ ผมเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่า ท่านที่ชมคลิปนี้ถ้าหากว่าชมไม่จบนะครับ มีหลายๆคลิป นะครับ ท่านจะเสียใจตลอดชีวิตอันนี้ไม่ได้ขู่นะครับ ประเทศไทยเรามีเวลาแค่สิบปีเท่านั้นเอง คลิปก่อนผมบอกยี่สิบปีแต่ตอนนี้ เหลือสิบปีเท่านั้นที่ทุกท่านจะต้องช่วยเรื่องลดโลกร้อน แต่วันนี้ผมจะบรรยายเรื่องเศรษฐกิจนะครับ อันนี้เราขอรวบรัดเลยเดี๋ยวท่านจะงงว่าเห็นข้างหลังนี่คืออะไร อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคน ได้ชมว่าผมทำโครงการไว้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย ไว้หลายเรื่อง เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่อง ทรัพยากรใต้ดิน ซึ่งมีมูลค่าถึง นะครับแค่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านไร่มีมูลค่าถึงสามร้อยห้าสิบเอ็ดล้านล้าน สามารถใช้งบประมาณประเทศได้ประมาณร้อยปีนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นคนไทยไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วง ผมรอลิขสิทธิ์นิดเดียวรอลิขสิทธิ์นิดเดียว เรื่องที่สอง ก็จะเป็นเรื่องท่องเที่ยว ท่านก็ไม่ต้องห่วงเหมือนเอกเช่นเคย อ่าก็ได้อาจารย์โจ๊กอาจารย์เอ๋ คุณอุ คุณซา คุณเจี๊ยบ ผู้เก่งกาจทุกคนมาช่วยเรื่องท่องเที่ยว กำลังดำเนินการอยู่รวมทั้งคุณเอชลบุรีคุณปุ้มชลบุรี ทีมงานเราค่อนข้าง แข็งแรงไม่ต้องห่วง นะครับ อ่าแล้วก็ สิ่งที่เราโชว์เนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ถือว่าเป็นอันดับแปดของโลกได้เลยเต็มๆอันนี้คือคำพูดของฝรั่งกับผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน วันนี้จะคุยเรื่อง เอ่อเศรษฐกิจนะครับ ปัจจัยสี่ นะครับวันนี้จะ ทำให้ท่านดูถึง ภาคปฏิบัติ นะครับ ว่าเรารับซื้อผัก อย่างไร รับซื้อเห็ดอย่างไรไม่อั้นในราคาประกันด้วย นะครับผมจะตั้งศูนย์สี่ภาคก่อนคือสงขลาตั้งศูนย์แล้ว ชลบุรีก็เพิ่งสตาร์ท โคราชยังไม่พร้อมเชียงใหม่ก็เริ่มสตาร์ทนะครับ ศูนย์นี้จริงๆจะตั้งให้ครบ เจ็ดสิบหก ยกเว้นกรุงเทพ นะศูนย์นี้คือเป็นศูนย์รับซื้อ ผัก นะครับในราคาประกัน เพราะฉะนั้นท่านมีที่หนึ่งงานก็สามารถทำได้นะครับ เส้นทางในการรับซื้อทำอะไรบ้าง ก็ อยากจะให้ติดตามดูนะครับ แต่เรื่องโลกร้อนเนี่ยต้องทุกท่านต้องไปดูคุณเอ อีกสิบปีเรามีเวลาแค่สิบปี อย่าลืมนะครับ แคนาดาเนี่ย อุณหภูมิพุ่ง สี่สิบเก้า องศาเนี่ย ตายเกือบ ห้าร้อย ศพนะครับ เคนยาอดอาหาร สองล้านคนนะครับ สัตว์ล้มตาย สะท้อนวิกฤตโลกร้อนและเศรษฐกิจ นะครับมหาสมุทรกลายเป็นกรด นะครับวัฏจักรคาร์บอน ตอนนี้รุนแรงมาก เพราะฉะนั้นในเครือมหาสมบัติสามแผ่นดิน จึงคิด เรื่องอาหารนะครับ ล่วงหน้านะครับตัวแรกนะครับเห็ดแครง อันนี้ก็ราคากิโลแห้งนะฮะกิโลเป็นพัน ตอนนี้เห็ดแครงมันมีประโยชน์อย่างไรต่อต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ได้หลายชนิด โรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร มะเร็งปากมดลูกต่อต้านโรคที่เกิดจากแบคทีเรียบางชนิด เห็ดแครงสามารถใช้ถอนพิษที่เกิดจากการรับประทานเห็ดพิษ ชนิดอื่นๆเข้าไปช่วยขับปัสสาวะ อันนี้ก็รับซื้อไม่อั้นนะครับราคาประกัน นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวแรกนะครับ ท่านดูต่อไปนี่คืออาหารอันในอนาคต เห็ดโคนน้อยนะครับ ใช้สูตร ผสมเห็ดโคนใหญ่ นะครับทำให้รสชาติอร่อยเนื้อเหนียว นะครับ อันนี้เดี๋ยวท่านท่านดูจบเห็ดแล้วผมจะอธิบายฟังว่าแต่ละเห็ด สามารถทานแทนเนื้อได้อย่างไรนะครับ อันนี้บำรุงกำลังร่างกายให้แข็งแรง เพิ่มความสดชื่นกระปี้กระเป๋า แก้ไอขับเสมหะ นะครับ แก้อาการคลื่นไส้ ต้านเชื้อไทรอยด์และเชื้อ เอนโทโรแบคทีเรียนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของไทรอยด์ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และความดันโลหิตสูง ลดความเสี่ยงไขมันอุดตันในเส้นเลือด ควบคุมไขมันให้ดีลดอาการโรคเบาหวาน แก้อัลไซเมอร์เสริมความจำ และบำรุงสมองให้แข็งแรง อันนี้แค่ตัวที่สอง พวกเราถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยก็จะไม่จนเพราะฉะนั้น เราควรทานอาหารเป็นยาป้องกันดีที่สุด ไม่ใช่เป็นแล้วไปเป็นขี้ข้าของฝรั่งทานยาฝรั่งตลอดนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ ทุกๆท่าน ลองดูเห็ดตัวต่อไปเห็ดนางฟ้า ผมมาปรับปรุงใช้ เชื้อเห็ดโคนเข้าไปนะครับ บำรุงกระเพาะอาหาร ภูมิการทำงานของสมองหัวใจปอดตับ อาการเส้นโลหิตฝอยแตก ช่วยการไหลเวียนของโลหิต กระตุ้นการทำงานของเลือดให้ทำงานปกติ บรรเทาอาการเจ็บป่วยเช่นการปวดฟันบรรเทาอาการตกเลือดริดสีดวงบรรเทา อาการเป็นตะคริวอาการของบิด ช่วยยับยั้งเนื้อร้ายหรือเชื้อมะเร็งช่วยป้องกันโรคเจ็บคอโรคโลหิตจาง และโรคร้อนในเห็นไหมครับ แต่ละเห็ดเนี่ย นะครับเห็ดเหล่านี้ก็เกิดจากเชื้อราเรานี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้น ฝรั่งเราเนี่ยเขาก็เอาเชื้อราเราเนี่ยมาทำยา เราก็ไปซื้อเข้ามากินเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นภูมิปัญญาไทยเนี่ย มาเสร็จสุดยอดอยู่แล้วนะครับดูประโยชน์ต่อไปนะครับ เห็ดฟางดูเห็ดฟางนะครับ บำรุงร่างกายบำรุงกำลังบำรุงโลหิตช่วยย่อยอาหารบำรุงตับแก้ร้อนในแก้ช้ำในช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงตับให้แข็งแรงช่วยลดหรือบรรเทาอาการช้ำในหรือปอดบวมนะครับในร่างกายนะครับอันนี้ก็อีกเห็ดหนึ่งนะครับ เห็ดนางรมฮังการีบ้างช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันการก่อโรคต่างๆช่วยลดปริมาณไขมันและน้ำตาลในเลือด ทำให้ห่างไกลจากโรคอ้วนหรือ โรคไขมันอุดตันนะครับ ช่วยสร้างความสมดุลให้กับร่างกายนะครับ ช่วยลดอาการอักเสบหรือปอดบวม ปวดบวมต่างๆปวดบวมและการของร่างกาย ตอนนี้ผมแนะนำให้ท่านทานห้าเห็ด นะครับ สิ่งเหล่านี้ ไม่ไกลเกินเอื้อม ทำไมผมจึงทานแนะนำให้ทานห้าเห็ดนี้เพราะว่า สามารถทานแทนเนื้อได้นะครับ ท่านดูในนี้นะครับ เนื้อไก่สดโปรตีนแค่ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ออกจากแลบของบริษัทเราเลยนะครับ ปลาสดโปรตีนแค่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเนื้อวัวโปรตีนแค่ ยี่สิบสามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เนื้อหมูสดโปรตีนแค่ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ท่านทานเนื้อไปเนี่ยดูท่านดูตรงนี้ เห็ดนางฟ้าแห้งนะครับ โปรตีน ยี่สิบเจ็ดจุด สามเปอร์เซ็นต์ เป็นไงครับสูงกว่าทุกเนื้อนะครับสูงกว่าทุกเนื้อ เห็ดโคนน้อยโปรตีน ยี่สิบหกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ อ่าอันนี้สิ่งที่ท่านต้องรู้ เห็ดแครงแห้งสูงกว่าเนื้อวัวอีก ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ท่านต้องพิจารณานะครับ ทานเพื่อป้องกันให้เกิดโรครักษาโรคไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน ฮังการีอ่าอันนี้โปรตีนน้อยหน่อย สิบห้าจุด ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ถั่วลิสงฟ้าประทานโปรตีน ยี่สิบห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้อเมริกาสั่งปีละแสนตัน ไม่มีปัญญาผลิต เพราะว่าเปลือกเขาเนี่ยวิตามินอีสูงกว่ายาทั่วไปถึงห้าสิบเท่า อันนี้กำลังเพาะสายพันธุ์และกำลังส่งเสริมให้ประชาชนปลูกประกันราคาให้เรียบร้อย อลองดูเรื่องผักบ้าง ผักกวางตุ้งแห้ง นะครับตอนนี้เราพูดถึงเรื่องผัก ทางเราก็รับซื้อ ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นต้องรับซื้อผักทุกชนิดต้องใบสวย ไม่มีหนอนเจาะ แต่โครงการเราตรงข้ามนะครับ ถ้าผักกวางตุ้งหรือผักคะน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีหนอนเจาะถึงจะรับซื้อถ้าไม่มีหนอนเจาะจะไม่รับซื้อ เริ่มเข้าใจหรือยังครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ท่านเนี่ย ปลูกผักที่ใช้สารเคมี นะครับแม้แต่ปุ๋ยเคมีก็ไม่ให้ใช้แต่เราให้ราคาในค่อนข้างสูง มีสูตรในการปลูกพร้อมเช่นใช้คาร์บอน ผสมซิลิคอนรองพื้น ช่วงเร่งโตใช้จุลินทรีย์กลุ่ม เอฟ ที ต่างๆ เอฟ ที สามสาม สี่สี่ ห้าห้า หกหก นะครับ ป้องกันโรคและแมลงใช้ เอฟ ที เจ็ดเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นทางเราก็จะมอบธุรกิจนี้ให้กับประชาชน ในปีหน้าว่าจะรับหนึ่งล้านครัวเรือนก่อน พร้อมทั้งประกันราคาให้ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบเรามาดูผลพืชผักแต่ละชนิดแล้วเดี๋ยวท่านดูม้วนต่อไปว่าที่ผมรับซื้อแล้วผมมีตลาดไหม ถ้าไม่มีตลาดคงไม่ทำนะครับเพราะว่าเราสามารถส่งไปทั่วโลกได้ กวางตุ้งเนี่ยช่วยเสริมสร้าง คุ้มกัน ให้กับร่างกาย ช่วยบำรุงและ รักษาสายตา ช่วยสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน ผักกวางตุ้งยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งด้วย ความเสี่ยงของเกิดโรคหลอดเลือด แต่ถ้าหากว่ากวางตุ้งปลอดสารพิษมันเป็นอย่างนี้ อย่างเช่นในกล่องนี้แต่ถ้ากวางตุ้งที่ฉีดยาเคมีเข้าไปจะตรงกันข้ามนะครับ พูดถึงมะระขี้นก แก้ ห่อน้ำดีอักเสบ ช่วยเจริญอาหาร แก้ตัวร้อนดับพิษร้อนแก้ปากเปื่อยอ่าเป็นขุมซางแก้พิษฝี บำรุงน้ำดีแก้ตับม้ามพิการแก้อักเสบฟกช้ำ อ่าแก้ ปวดเมื่อยเนื่องจากลมคั่งในข้อแก้หืดเหาะ ช่วยบำรุงร่างกายบำรุงโลหิต เห็นไหมครับ ทานผักเป็นยาใช่ไหมครับ แต่ตรงกันข้ามถ้าหากว่ามะระขี้นก ฉีดไกลโคเฟตในฆ่าหญ้าโพพาริฟอส พาราคอตอ่ามันก็จะเป็นตรงข้ามนะครับ มะเขือเปราะช่วยต้านมะเร็งบำรุงหัวใจลดความดันโลหิต ช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับมีประโยชน์ต่อตับอ่อน ตับอ่อนเราทำให้เป็นโรคเบาหวานทำให้ตับแข็งแรง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็ตรงกันข้ามถ้ามะเขือเราใช้ปุ๋ยเคมี ใช้สารเคมีมะเขือนี่ใช้สารเคมีมากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นใครส่งมะเขือมาให้ผมเนี่ย นะครับถ้าลูกสวยๆไม่มีหนอนเจาะนะครับไม่รับซื้อโดยเด็ดขาดนะครับ มะเขือยาวช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายช่วยเรื่องการขับถ่ายต่อต้าน อนุมูลอิสระช่วยปรับสมดุลระบบต่างๆในร่างกายช่วยลดน้ำหนัก มะเขือยาวก็เช่นเดียวกันถ้ามะเขือยาวมีหนอนเจาะโอเค ถ้ามาแบบเม็ด ฝักสวยไม่รับซื้อนะครับ ตอนนี้เราพูดถึงผักคะน้าบ้าง เป็นที่นิยมท่านเชื่อหรือไม่ว่าผักคะน้าผัดแห้งเนี่ยทำราดหน้านี่แทนเนื้อหมูได้เลยนะครับอร่อย เนี่ยผมทานมาแล้วผักคะน้าเนี่ยเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงสายตาสร้างความเข้มแข็งให้กับกระดูกบำรุงฟันป้องกันโลหิตจางบำรุงผิวเพิ่มคอลลาเจนให้ผิว ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายลดความเสี่ยงมะเร็ง นะครับ แต่ท่านต้องทานผักคะน้า คะน้านี่เป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องสารเคมี แต่ผมรับซื้อคะน้าที่หนอนกินนะครับ ถ้าคะน้าสวยๆเนี่ยผมไม่ซื้อ นะครับ อันนี้ก็ต้องเซ็นสัญญากัน ดูผักถั่วฝักยาวบ้าง ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยป้องกันการเกิด โรคกระดูกพรุน มีฟอสฟอรัสช่วยเผาผลาญ คาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีนวิตามินซีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันการเกิดโรคหวัด เห็นไหมครับ ป้องกันรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน แต่เชื่อหรือไม่ว่าถั่วฝักยาวเนี่ยสารเคมี รองจากคะน้านะครับ รองจากคะน้า แล้วก็มะเขือเทศ ทุกวันนี้เราเป็นทาสฝรั่งคือฝรั่งสร้างสารเคมีให้เราเราก็ทานสารเคมี เข้าไปในผักพอทานเข้าไปป่วยก็ไปซื้อยาฝรั่งมากินอีกนะครับ ไว้คลิปสองครับพบกันครับ อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณไตรเทพนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ